คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินติดคลองน้ำนะครับ อยู่ติดคลองน้ำติดชุมชนขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณบ้านลานหญ้านะครับตำบลหนองโดนอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินติดคลองน้ำนะครับ อยู่ติดคลองน้ำติดชุมชนขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณบ้านลานหญ้านะครับตำบลหนองโดนอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ มาชมที่ดินแปลงสวยๆ ติดคลองน้ำสาธารณะยาวตลอดแนวนะครับ สองร้อยสิบห้า เมตรนะครับ เนื้อที่ สี่ ไร่กับอีกสามสิบสี่ ตารางวานะครับ แปลงนี้เจ้าของต้องการแบ่งขายด้วยนะครับ จะซื้อยกแปลงก็ได้ หรือจะแบ่งซื้อก็ได้นะครับ แบ่งตั้งแต่ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปนะครับ ราคาตารางวาละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายบริเวณรอบๆนะครับด้านหน้าแล้วก็ภายในแปลงที่ดิน จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับอยู่ติดกับ สระน้ำขนาดใหญ่นะครับเป็นสระน้ำสาธารณะนะครับ ด้านหน้านะครับตรงไปอีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับจะเป็นโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับเป็นโรงเรียน บ้านลานย่านะครับในเขตพื้นที่ของตำบลหนองโดนอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับอีกสองร้อยห้าสิบเมตรจากนี้ไป เป็นถนน ลาดยาง สองหนึ่งเจ็ดเก้านะครับเป็นทางหลวงชนบทหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดเก้าเส้นจัตุรัส บำเหน็จณรงค์นะครับ ของเราจะอยู่ใกล้กับถนนลาดยางลงมาแค่ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับ วัดสแกนะครับวัดสแกก็จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับถนนลาดยางนะครับของเราจะอยู่ เข้ามาอีก สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะพา เดินชมที่ดินของเรานะครับ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าถนน ประมาณสัก แปดสิบเซนติเมตรนะครับเจ้าของต้องการแบ่งขายนะครับหรือจะซื้อยกแปลง ทั้งหมดเลยก็ได้ไฟฟ้านะครับไฟฟ้า อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับคลองน้ำนะครับ ไฟฟ้ากรณีดึงไฟฟ้ามาจากตรงนี้ก็ ประมาณสักร้อยเมตรนะครับ จะมีเสาไฟฟ้านะครับ จุดนี้จะเป็นสระน้ำสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ มีร่องรอยของการ จัดประเพณีลอยกระทงนะครับมีจุดให้ ชาวบ้านมาลอยกระทงนะครับเป็นของ อบตนะครับมาจัดประเพณีลอยกระทงตรงนี้ด้วยนะครับเนื่องจาก เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับดูภาพมุมสูงของเรา จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับว่าบริเวณนี้ เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อต่างๆมีครบเลยนะครับ ถนนนะครับถนน ฝั่งตรงกันข้ามกับคลองนะครับฝั่งตรงกันข้ามกับที่ดินของเราเนี่ย เป็นคอนกรีตหมดแล้วนะครับของเราจะมี อ่าเป็นถนน ลูกรังนะครับลงไป ถึงแปลงของเราเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นต้นก้ามปูใหญ่ เป็นต้นก้ามปูใหญ่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงของเราของเราอยู่ฝั่งโน้นนะครับติดคลองน้ำ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น ฝายน้ำล้นนะครับเป็นฝายน้ำล้นอยู่ติดกับหน้าแปลงของเราเลยนะครับน้ำ หน้าแปลงที่ดินของเรา จะมีแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะครับเนื่องจาก น้ำจะถูกปล่อยมานะครับปล่อยมาขังบริเวณ ด้านหน้าแปลงของเรา กรณีน้ำเยอะๆนะครับก็จะล้นข้ามผนัง ลงไปนะครับระบายไปยัง คลองต่างๆนะครับ ถนนนะครับมีความกว้าง ห้าเมตรได้นะครับประมาณห้าเมตรสี่เมตรห้าสิบได้นะครับอ่าสี่เมตรห้าสิบแล้วกัน นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นฝายน้ำล้น แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น คลองน้ำนะครับคลองน้ำสวยๆเลยนะครับมีบัวแดงด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคลองก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณสัก สามสิบเมตรได้นะครับฝั่งตรงกันข้ามด้านโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสร้างใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ ของเราจะอยู่ คนละฝั่งคลองนะครับกับชุมชน สามารถมาสร้างบ้านสวนได้นะครับข้อดีของแปลงนี้ก็คือ ติดคลองน้ำติดถนนด้านหน้าแล้วก็เป็นคลองน้ำนะครับ เป็นถนนบนคันคลองนะครับในโฉนดที่ดินก็จะเขียนว่า คลองน้ำสาธารณะนะครับ นี่นะฮะจะเป็นแปลงของเรานะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่แคบ จุดที่แคบที่สุดของเรานะครับก็น่าจะมีความกว้างอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเมตรได้นะครับ ยาวตามคลองตรงไปเลยนะฮะ หน้ากว้างของเรานะครับทั้งสองฝั่ง ยาวติดถนนบนคันคลอง สองร้อยสิบห้าเมตร ด้านนี้ก็ใช่นะครับ จุดที่กว้างที่สุดจะเป็นด้านโน้นนะครับ ที่ดินของเราจะหันหน้ามาทาง ทิศเหนือนะครับ จุดที่กว้างที่สุดนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ หกสิบหกเมตรนะครับส่วนที่แคบที่สุดจะเป็นจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เมตรนะครับยาวไปจนถึง มุมโค้งของคลองน้ำนะครับมีต้นทองกวาวอยู่ด้วยนะครับด้านโน้น ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เมตรเช่นเดียวกัน ลักษณะของที่ดินจะเป็นที่นาต่ำกว่าถนนนะครับบางส่วนก็จะประมาณเมตรหนึ่ง บางส่วนก็ประมาณ แปดสิบเซนติเมตรนะครับ ดูคลองน้ำด้านหน้านะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอจัตุรัส ประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับสำนักงานที่ดินจัตุรัสก็ห่างจากนี้ไป เจ็ดกิโลครึ่งนะครับ นี่นะจะเป็นคลองน้ำ กุ้งหอยปูปลานะครับเยอะแยะเลย มีบ้านสวนสวยๆนะครับสองชั้นสร้างใหม่ๆ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงของเรา นี่นะจะเป็นที่ดินของเรานะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูง ที่ทางทีมงานของเราได้ตีเส้นไว้ได้นะครับ ราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้ จะซื้อยกแปลงนะครับราคาพิเศษ วัตถุประสงค์ของแปลงนี้ก็คือเจ้าของต้องการ แบ่งขายนะครับ เนื้อที่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาได้ทั้งหมดเลยนะครับตารางวาละ หนึ่งพัน บาทนะครับเจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ออกค่าใช้จ่ายในการรังวัดแบ่งแยกให้ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะจะเป็นคลองน้ำ เป็นดอกผักบุ้ง แล้วก็มีบัวแดงนะครับปลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แปลงของเราจะเป็นที่นานะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับแนวเขตที่ดินนะครับแปลงนี้มีการทำรังวัด เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับรังวัดล่าสุด จุดนี้จะเป็นจุดที่ คลองน้ำมีความคดโค้งนะครับแล้วก็จะมี บ้านสวนนะครับตามที่ผมได้นำเรียนไป มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเลยนะครับตรงนี้จะเป็น ส่วนที่คลองน้ำมีความคดโค้งนะครับค่อนข้างกว้างนะครับประมาณสัก สามสิบห้าเมตรได้นะครับ แนวเขตของเรานะครับ จะมาสิ้นสุดยังบริเวณ แนวคันนาด้านหน้านะครับ กรณีที่มีการถมดินแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บริเวณนี้ค่าใช้จ่ายในการถมดินนะครับ ไม่เยอะนะครับ รถหกล้อหนึ่งก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับพร้อมเกรดเกลี่ยให้ทั้งหมด กรณีมีการถมดินนะครับก็แนะนำให้ถมในช่วง เดือนมกราไปจนถึงเดือน เมษายนนะครับกรณีที่มีการถมดินแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แปลงของเราก็สามารถถมดินแล้วก็สร้างบ้านสวนได้เช่นเดียวกัน ขุดลอกทำเป็นโคกหนองนา ได้เช่นเดียวกันนะครับ แนวเขตของเราจะมาสิ้นสุดยังบริเวณแนวคันนาบริเวณนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่กว้างที่สุดนะครับยาวไปจนถึงเสาไม้ด้านหลัง หกสิบหกเมตรนะครับ จุดที่กว้างที่สุดจะมีความยาวอยู่ที่หกสิบหกเมตรด้านนี้จะเป็นคลอง คดโค้งนะครับสวยๆเลยนะครับทำเลท้องมังกร เหมาะสำหรับมาทำเป็นบ้านสวนนะครับ กรณีซื้อเหมายกแปลงนะครับราคาพิเศษนะครับติดต่อกับเจ้าของที่ดินได้โดยตรงนะครับวัตถุประสงค์ของแปลงนี้ก็คือ ต้องการที่จะแบ่งปันนะครับแบ่งปันที่ดินติดคลองน้ำ สวยๆนะครับให้กับท่านที่ งบน้อยนะครับได้มีโอกาส มีที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนทำโคกหนองนา เก็บไว้พักผ่อนนะครับยามเกษียณนะครับ เอาไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานก็ได้นะครับจากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นจุด สิ้นสุดนะครับขอบเขตแปลงที่ดินของเรานะครับยาวคดโค้งตามคลองเนี่ย สองร้อยสิบห้าเมตรเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากจะแบ่งซื้อตั้งแต่ร้อยตารางวาขึ้นไปนะครับ ราคาตารางวาละ หนึ่งพัน บาทนะครับค่าใช้จ่ายในการรังวัดแบ่งแยกค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมด ผู้ขายนะครับหรือเจ้าของที่ดิน ออกให้นะครับ ใครจะเหมายกแปลงก็ติดต่อโดยตรงได้นะครับต่อรองราคาได้นะครับราคาต่อรองได้ เป็นที่นานะครับลักษณะของดินจะเป็น ดินเหนียวสีดำนะครับขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาขุดสระเก็บน้ำได้นะครับจุดนี้ด้านหลังนะครับ ขุดสระเก็บน้ำได้เลย ดินที่ได้จากการขุดสระนะครับเราสามารถย้ายนะครับย้ายมาถม เพื่อที่จะทำบ้านสวนได้นะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมตรนะครับ นี่นะฮะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงกันข้ามของเราเลย น้ำในคลองนี่มีตลอดทั้งปีแน่นอนนะครับน้ำจะเต็มหน้าแปลงที่ดินของเราลักษณะแบบนี้นะครับตลอดทั้งปีนะครับ เนื่องจากมีฝายน้ำล้นนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ อยู่ก่อนถึงตัวเมืองชัยภูมินะครับตัวศาลากลางจังหวัดชัยภูมิเนี่ย ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับแปลงนี้อยู่ห่างจาก กรุงเทพมหานครนะครับมาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ขับรถมาตามถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง เส้นสีคิ้วชัยภูมินะครับบริเวณแยกต่างระดับสีคิ้วนะครับห่างจากนี้ไปก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับจากถนนมิตรภาพบริเวณแยกต่างระดับสีคิ้วมาจนถึงแปลงของเรานี่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับจะต้องผ่านอำเภอสีคิ้ว ผ่านอำเภอด่านขุนทดนะครับซึ่ง ด่านขุนทดมาจนถึงแปลงของเรา ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ แยกหนองบัวโคกนะครับสี่แยกหนองบัวโคกนะครับจะเป็นจุดตัด ระหว่างถนน สองศูนย์หนึ่งนะครับสีคิ้วชัยภูมิ ตัดกับสองศูนย์ห้าสุรนารายณ์นะครับ จะเป็นสี่แยกหนองบัวโคก เขตพื้นที่อำเภอจัตุรัสนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เจ็บป่วยกลางค่ำกลางคืนนะครับมีอนามัยนะครับมีอนามัยอยู่ใกล้ๆอยู่ติดกับอบต.หนองโดนเลยนะครับห่างจากนี้ไป เจ็ดร้อย เมตรนะครับจะเป็นสถานีอนามัยนะครับหรือที่เรียกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหนองโดนนะครับอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ติดกับอบต.หนองโดนเลยนะครับอยู่ ห่างจากนี้ไป เจ็ดร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับถนนนะครับถนนคอนกรีต ถนนลาดยางนะครับใกล้ๆเลยนะฮะเส้นจัตุรัส บำเหน็จณรงค์นะครับห่างจากนี้ไป สองร้อยห้าสิบ เมตรแค่นั้นเอง นี่นะฮะ แนวเขตของเรานะครับจะเป็นแนวคันนาที่มองเห็นเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับ อยากได้จุดไหน ต้องการแบ่งซื้อจุดไหน เลือกได้เลยนะครับค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมด ค่าใช้จ่ายรังวัด ผู้ขายออกให้นะครับด้านนี้นะครับ เจ้าของที่ดินเนี่ย กรณีมีการ แบ่งซื้อนะครับจะทำเป็นถนน ดินนะครับ จะเอาดินมาถม ทำเป็นถนนติดกับคันคลองเนี่ย เคลียร์ป่าเคลียร์ พวกเศษหญ้าต่างๆนะครับออกให้ไปจน สิ้นสุดแนวเขตแปลงของเรานะครับยาวอีกประมาณสัก น่าจะเกือบร้อยเมตรได้นะครับตรงนี้ทางเจ้าของที่ดินจะ พัฒนานะครับเคลียร์พื้นที่นะครับ ทำทาง ทำทางให้นะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับจะเป็นถนนดินนะครับตรงนี้จะเป็นถนนลูกรังนะครับ มีทางข้ามคลอง เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะบรรยากาศดีนะครับ เย็นฉ่ำตลอดนะครับเย็นฉ่ำตลอดทั้งปีนะครับมีน้ำ ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะน้ำคลองติดคลอง ติดอ่า สระหลวงนะครับชาวบ้านจะเรียกสระหลวงนะฮะ เป็นสระน้ำสาธารณะของหมู่บ้านตรงนี้เลยนะครับตรงที่รถของผมจอดอยู่ ฝายน้ำล้นก็จะกักเก็บน้ำไว้ลักษณะแบบนี้นะครับตลอดทั้งปี กรณีมีน้ำเยอะๆก็จะไหลล้นนะครับข้ามกำแพงไป อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับเจ้าของ แบ่งขายนะครับเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเป็นต้นไปนะครับ ตารางวาละ หนึ่งพัน บาทนะครับอยากได้จุดไหนทำเลไหน มาเลือกได้เลยนะครับหรือจะเหมายกแปลงก็ได้นะครับโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระนะครับเนื้อที่สี่ไร่กับอีก สามสิบสี่ตารางวานะครับยาวติดคลองน้ำถึงสองร้อยสิบห้าเมตรนะครับ ในเขตพื้นที่ บ้าน ลานย่านะครับตำบลหนองโดนอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ